สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้จะมารีวิวการ ทำ หลังคาเมทัลชีทนะคะ แต่ว่าอันนี้มัน ทำแล้วแบบมันมีข้อผิดพลาดเยอะมาก เพราะว่าช่างก็ไม่ค่อยมีความรู้ในเรื่องการ มุงหลังคาเมทัลชีทเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็คือสั่งมา แล้วทีนี้การมุงเนี่ยมันผิดพลาดค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เริ่มจากนี่เลยจาก จากที่เอ่อวัด อ๋อโทษทีค่ะ ตรงช่วงนี้นะคะ เพราะว่าตรงด้านหน้าเนี่ย มันจะเป็นมุมทะแยง นะคะ แต่ว่าพอทำ พอทำออกมาแล้วเนี่ย มันกลายเป็น อ๋อ จะมืดนิดนึงนะคะ มันกลายเป็นว่า มันมันไม่ตาม <laughs> มันไม่ตามคานเนี่ยเพราะมันจะยื่นออกไป เพราะจริงๆแล้วเนี่ย ตรงนี้ตรงช่วงสันตรงปลายเนี่ย มันจะต้องมาชิด มันจะต้องมาชิดกับตรงช่วงนี้ แต่ทีนี้มันเกิดข้อผิดพลาด เพราะว่า ช่างที่ทำนะคะ ก็คือพ่อเนี่ย แต่ว่า เขาไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้เท่าไหร่ก็ทำผิดนะคะ ก็สันกระเบื้องรอนกระเบื้องมันก็เลย ก็เลยผิดพลาดเลยเนี่ย อันเนี้ยก็เลยได้แบบยาวๆยื่นออกมาอย่างเงี้ย เพราะจริงๆมันต้องชิด ติดกับ เอ่อ ติดกับแปนะคะ แต่ว่าอันนี้มันชิดลงไป เพราะจริงๆแล้วเนี่ย มันจะต้อง จะต้องชิดเลย แต่ตรงด้านเนี้ย ทางด้านเนี้ย อันเนี้ยได้ ที่จริงมันจะต้องปรับ ปรับตัวนี้ให้มันเอียงมาทาง ให้มันเอียงชิด ชิดตรงนี้นะคะ แต่ว่า พ่อเขาตัดเป็นแบบเป็นตรงเลย มันก็เลยผิดพลาดตรงนี้ ก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ ให้เพื่อนๆได้รู้นะว่าใครที่ทำหลังคาเมทัลชีทนะ ถ้า ถ้าจะทำเองเนี่ย ก็ หาความรู้นิดนึงนะคะ เพราะว่ามัน ผิดพลาดเยอะงี้เราก็เสีย เสียความรู้สึกเนาะ เพราะว่ามันก็แพงอะเนาะ ซื้อมาสั่งมาก็แพง แล้วก็ผิดพลาดเยอะด้วย ตรงช่วงสันนี่ก็ไม่ได้ เดี๋ยวให้ดูด้านข้าง นะ อันนี้คือด้านข้างนะคะ ด้านข้างที่ใส่ครอบเนี่ย อันนี้ก็ผิด ตัวนี้ก็ผิดพลาด ก็คือใส่ไม่ได้ก็เลยต้องตัดทิ้งเลย ตรงตัด ตัดตรงโค้งออก แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่ยื่นออกมานะคะ ที่จริงมันต้องตัด ต้องตัดตรงหัว ตรงท้าย นะ จะยากนิดนึง แต่ตรงนี้ตรงปลายมันก็ไม่เสมอ ปลายเนี่ย ที่จริงมันจะต้องที่จริงจะต้องเอา ตรงเนี้ย กลุ่มกบทับด้านนี้แต่อันนี้เขาสลับไงเอาไว้ข้างล่างเอาแผ่นที่อยู่ทวนที่อยู่ข้างบนเนี่ยมาไว้ข้างล่างอันนี้มันคือผิดนะคะถ้าจริงตามหลักก็คือจะต้องใช้ตัวเนี้ย มาอยู่ด้านบนนะคะอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นแบบลักษณะแบบนี้ นะคะแล้วอันนี้ก็ติดเสาไฟด้วยก็มีปัญหาตรงนี้นิดนึง โอ้ยไม่รู้ว่าจะทนหรือเปล่า นะคะก็เป็น <laughs> เป็นความรู้นิดนึงนะสำหรับการยิงแผ่นเมทัลชีทถ้าเกิดว่าถ้าจะให้มัน ให้มันเอ่อ ได้รูปแบบที่สมบูรณ์แบบนะคะตรงช่วงที่ที่เอ่อเกยแผ่นน่ะแผ่นที่เกยเนี่ยมันจะต้อง ใช้ แผ่นที่อยู่ด้านฝั่งฝั่งเอ่อฝั่งด้านซ้ายมือเนาะ ให้มันไปให้มันอยู่ด้านบนนะคะให้มันเทิร์นด้านบนแต่ว่าอันนี้พ่อเขาเอาให้มันอยู่ด้านล่างมันก็เลยเกยกัน มันไม่มันไม่แนบสนิทอันนี้น่าจะมี โอกาสที่มันจะรั่วได้นะคะหรือว่าน้ำจะไหลหยดมาเนี่ยก็มีโอกาสจะรั่วหยดได้เหมือนกัน นะคะ อันนี้ตรงนี้ก็ยังไม่ได้เย็บติดเลย นะคะตรงช่วง สันด้านข้างเนี่ย เนี่ยดูแล้วมันจะไม่สวยเลย นะคะ สีมันสวยอยู่นะแต่ว่าช่างทำออกมาแล้วไม่สวยคือมันเป็นข้อผิดพลาด ที่ก็อธิบายยากเหมือนกันเพราะว่าเวลาเราพยายามบอกเขาแต่ว่าเขาก็ไม่ฟังไม่เชื่อเรานะคะเพราะเขาคิดว่าเป็นช่าง ทำได้แต่ว่ามันผิดพลาดเยอะอันนี้อันนี้ก็เหมือนกันนะ นะคะ โอ้ย เนี่ยอันนี้ จากตรงเนี้ย <laughs> ได้ยังอันนี้ต้นไม้เนี่ยเอ่อยังเอาไว้ตรงนี้ก่อนเพราะว่านกยังมีรังนกอยู่ไม่รู้ว่ามีลูกอยู่หรือเปล่าแต่ว่าได้ยินเสียงก็เลยจะตัดออกทีหลังนะคะส่วนพื้นนี่เดี๋ยวก็จะทำอีกทีหนึ่งนะคะ สันหลังคามันคุมไม่สนิทนะอันอันนั้นยัง โค้งอยู่เลย นะมันไม่แนบสนิท ก็รู้สึก <laughs> นอนไม่หลับเลยเพราะว่ามันผิดพลาดอ่ะเราแก้ไขก็ไม่ได้ด้วย เออ ถ้าแก้ไขมันก็ต้องอ๋อหลังคามันก็จะเป็นรูอ่ะเพราะว่าถ้าเราขยับเนี่ยมันจะเป็นรู นะคะ ก็เลยแก้ไม่ได้ ปวดหัวเลย เสียดายตังค์ที่เราทำเนี่ยถ้าจะทำให้มันสมบูรณ์ก็คือต้องต้องซื้อใหม่หมดเลย นะคะ ก็ <laughs> เสียงดังนิดนึงนะเพราะว่าติดถนน ก็เป็น <laughs> เป็นความรู้นิดนึงนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่จะทำบ้านนะคะหลังคาเมทัลชีท เช็คดูนิดนึงนะคะว่าเอ่อช่างเขาใส่แผ่นใส่อะไรเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าเพราะจริงๆ แผ่นที่เอ่อตรงช่วงรอยต่อเนี่ยเราจะต้องเอาแผ่นที่อยู่ ที่ที่มันเป็นตัวเมีย นะคะอยู่อยู่ด้านล่างใช้ตัวผู้อยู่อยู่ด้านบนนะคะอันนี้อธิบายยากนิดนึงเนาะ ก็คือเราจะใช้แผ่นถ้าสมมุติว่าเอาหันหน้าไปทางด้านด้านนี้นะ แผ่นแผ่นที่อยู่แผ่นแรกตรงนี้นะคะก็ ยิงไปเลยแล้วก็ ส่วนแผ่นที่อยู่ด้านนี้ที่เอามาวางทับเนี่ยก็คือเราจะทับ ทับตัวนี้นะทับตัวที่ ตัวที่เป็นรอยต่อเนี่ยเอาลอนตัวเนี้ยนะ ให้มัน ทับ อยู่ด้านบนนะคะไม่ใช่เอาไว้ไม่ใช่เอาไว้ด้านล่างไม่ใช่เอาไว้ด้านในแบบนี้อันนี้มันคือผิด ผิดนะคะเนี่ย ทุกอันเลย ทุกแผ่นเลยผิดหมดทุกแผ่นเลย มันก็เลยไม่แนบสนิทนะคะแผ่นที่อยู่ ข้างนอกมันควรจะอยู่ข้าง ข้างในแต่มันกลับกลายเป็นแผ่นที่อยู่ข้างในนะมาอยู่ข้างนอกแทนก็เลย สับสนเลยนะคะ โอ้ย โอเคค่ะวันนี้ก็รีวิวสั้นๆนะคะก็เป็นอุทาหรณ์นิดนึงสำหรับใครที่ทำบ้านนะเวลาทำบ้านทำหลังคาเมทัลชีทก็ ดูนิดนึงนะคะหาช่างที่มีความชำนาญ หน้าที่เขาทำได้แบบมืออาชีพอะ ทำมันจะได้ไม่เสียไม่เสียความรู้สึกนะคะ ก็วันนี้ก็คงต้องจบการ รีวิวคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้นะคะก็วันนี้ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ ค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของการ ตัดแผ่นเมทัลชีทนะอันนี้จะเป็นลักษณะ ในแนวนี้นะคะเราจะต้องตัด เพราะว่า พอพื้นเอ่อเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นมุมทะแยงแคบเข้านะคะตรงนี้นะคะ ตัวนี้ตรงด้านเนี้ยด้านบนเนี่ยมันจะเป็นลักษณะมุมแคบนะคะ ด้านนี้จะเป็นเอ่อมุมกว้างนะคะเพราะมันจะเอ่อตรงปลายเนี่ยมันจะทะแยงนะคะมันจะเอียงๆเข้าตรงนี้นิดนึงเพราะนั้นเทคนิคในการ ในการวางแผ่นนะคะก็จะต้อง ก็จะต้องตัดทีละแผ่นนะคะคือว่าตรงตรงหัว ตรงหัวอันนี้คือตรงหัวนะคะอันนี้คือตรงท้ายนะตรงปลายนี่คือตรงท้ายนะตรงหัวเนี่ยเราจะต้องตัด ตัดทะแยงนะคะ ตัดทะแยงเข้ามุมนี้ นะคะตามตามรูปอย่างนี้นะคะในแต่ละแผ่นคือจะต้องตัดทะแยงในลักษณะแบบนี้นะคะทุกแผ่น นะคะ ถึงจะ ถึงจะได้เอ่อแนวที่ถูกต้องนะคะแต่ว่าอันนี้คือลักษณะที่ที่พ่อทำที่พ่อตัดก็คือมัน เอ่อมันเป็นเส้นตรงเลยมันเป็นตัดฉากเลยเพราะนั้น มันก็เลยจะได้มุมที่แบบ ไม่ไม่ถูกต้องนะคะ เนี่ยจริงๆลักษณะแล้วเนี่ยคือจะต้องตัดตรงตรงช่วงหัวเนี่ย อาจจะไม่ต้องตัดคือจะตัดตรงช่วงช่วงปลายตรงช่วงนี้คือจะตัดเอียงๆนะตัดมุมเอียงนะคะตัดตรงช่วงด้านบนนั้นออกนะคะ เอ่อตรงปลายมันถึงจะเป็นในมุมลักษณะทะแยงแต่ว่าพ่อเขาตัดผิดนะคะทำผิดพลาดก็เลยแก้ไขไม่ได้ตอนนี้นะคะก็คือจำเป็นที่จะต้องจะต้อง ใช้แบบนี้ต่อไปแต่ไม่รู้ว่าจะต้องจะสามารถเปลี่ยน เปลี่ยนเอ่อ ตรงที่มันเป็นรอยต่อได้หรือเปล่านะคะจะสลับสลับรอยต่อจาก ข้างข้างบนให้มันไปอยู่ข้างล่างอะไรอย่างนี้ได้หรือเปล่าไม่รู้นะคะอันนี้ก็เป็นเทคนิค ในการทำ ตัดแผ่นเมทัลชีทนะคะสำหรับกรณีที่หลังคามันจะเป็น มุมทะแยงนะคะคือมุมมันจะไม่เท่ากันมันจะไม่เป็นสี่เหลี่ยมในลักษณะปกตินะคะจะต้องตัดมุมทะแยงตรงในลักษณะแบบนี้นะคะ เห็นใช่ไหม อ่าเนี่ยอ่ะตามแบบนี้เลย จะต้องตัด ทะแยงออกนะคะจะตัดมุมออกตัดออกมุมหนึ่งนะคะ โอเค นะ